ฟังพระไตรปิฎกวรนิตเสริมปัญญาธรรม อุตตรสูตรว่าด้วยผู้มุ่งสันติพึงละโลกามิสเสีย เรื่องเกิดขึ้นที่พระนครราชคฤห์ อุตตรเทพบุตรผู้ยืนอยู่ ณที่สมควรข้างหนึ่ง ได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า
इदं खोपन
ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายถูกชรานำไปสู่ความตาย ชีวิตนี้มีช่วงอายุสั้น
दुःखम् अरियसच्चं
เมื่อชีวิตนรชนถูกชรานำไปแล้ว
जातिपि दुःखा
ย่อมไม่มีใครช่วยต้านทานได้ บุคคลเมื่อมองเห็นภัยในความตายนี้
जरापि दुःखा
ควรบำเพ็ญบุญที่จะนำความสุข
व्याधिपि दुःखा
มาให้ไว้เถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า
मरणं
ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายถูกชรา ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายถูกชรานำไปสู่ความตาย ชีวิตนี้มีช่วงอายุสั้น เมื่อชีวิตนรชนถูกชรานำไปแล้ว ย่อมไม่มีใครช่วยต้านทานได้ เมื่อบุคคลมองเห็นภัยในความตายนี้อยู่ ควรละโลกามิสเสีย มุ่งแต่สันติเถิด ที่มาพระไตรปิฎกฉบับเฉลิมพระเกียรติ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ภาษาไทย เล่มที่ สิบห้า สุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สขา สคาถวัตรข้อที่ หนึ่งร้อย หน้าที่ หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยสาม ครับ
इदं खोपन भिक्खवे दुःखसमुदयं यम् अरियसच्चं यायं तण्हा।